ลืมเต้แค่เที่ยวที่แปดเองมันบ่ายสองแล้วนี่ปกติยี่สิบเที่ยวต่อวันน่ะ ฮะ แม่นบ่ มัน มวย หนึ่งสามสามเป็นเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด แล้วจ่อสระ จ่อหนังสระน่ะ ครับสวัสดียามบ่ายครับกับโออิดั้มซิ่งครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานเจริญทรัพย์ ตัวนี้ครับใช้ไมโครครับ คอมมันสุครับตัวเจ็ดสิบ พี ซี เจ็ดสิบ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับหลังกินข้าวเสร็จ ก็เดก้ากำลังออกไปครับร็อกกี้เข้ามา วันนี้เที่ยวสุดท้ายของวันนี้ครับก็งานมาเรื่อยๆครับพี่น้อง งานก็ประมาณนี้ วันนี้คนขับไม่โครไม่มาครับให้คนขับรถดำครับ ขับ บัส ฮะ โอ้โจมัดเฮ้ยอันนี้โจบัตรคนเอง
ฮะ
เจ้าคนคนเอง
เฮ้ย
บัตร
เป็นบอลเจ้า มาเที่ยวนี่
แปดเที่ยว
แปดเที่ยวนี่ อยากเที่ยวหรอ
อ๋อ
แม่เที่ยวนี่
แม่นบ่ แซงคิวมันมันละปีดองเลยแม่ง
เลยนะ เลยตอนรถรถไปหน่อย น่าจะจอดรถไปเต็มตะโมคิวรอยไปที่นี่
มันจอดตัวละกัดชั่วโมง
ยังเนี่ย
ที่นี่นะกังกี้ต้องจอดเหรอ
เติมความแบบเปิ้ลตอนไหน ก็กินอะไรมั้ง มวยที่
นี่ มาตัวเติมโมเมนต์ดิ
ฮะ
มาตัวปุ้งตัวเติมโมเมนต์หมดเลยค่ะเลย
ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ
เออพีทีนะ มาตัวรูด บัตร บัตรอนุ
มาดู
บัตรคงโทกโซอ่ะที่มันรูดได้อ่ะ
อ๋อ
มันรูดมาช่ำมาเหมือนขาย
บัตรรู้เดี๋ยวนี้ก็ตั้งต้นเลย
โอ้โอ้รูดโอ้ย ก็ว่าก็ชูโอ
อ๋อ
แต่มาเลยกันจ่ายนี่มันมันไงแต่มันก็ตัวจ่ายเลย
มัน ได้จริงๆแล้วเหรอ
โอ้ตักดื้อ
ตั้งอยู่ในใดดิ
ครับก็เสร็จแล้วครับ
วันนี้ยับ
ครับคิวต่อไปครับล็อกกี้ครับ ล็อกกี้ร้อยเจ็ดนะโอ้ร้อยเก้าห้าตอนนี้ ซื้อต่อครับซื้อต่อจาก ญาติครับ นี่เจ้าของญาติเสีย
บอลแก้อยู่
ฮะ
บอลกระชักแจ้ง
น่ะ
บอลกระชักแจ้งเจ้าค่ะ ใจกระชักเจ้าค่ะ
ดิง
เอ้ไอ้บอลมันใจกระชักอย่างไรเหรอ
เต
มันทำใจปื้อเลย
ปกติปกติใจจะตีหน่อยก็ไม่นืดนืดต่อ
ตื้อแต่ใดดิ
มา ก็รถคันสีชมพูเจ็บไหม
อ๋อ
แต่มัดเลยครับน้องตัวเลยหน่อยอือตัวเลย แต่นืดได้เลยมันตั้งกระดื้อแม่ง
นี่จ้าตะเวียตรอเต้ นี่จ้าตะเวียตรอ
บาทอันนี้ ติงใดจัง
อีได้อย่างนี้
บาท
เวียตจ้ามาที่ลาน อยากว่าเวียไหม
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบ
แต่บิ๊กบิ๊กก็สองร้อยยี่
ก็รอยยิ้มรถเต้นอ๋อติดใจทลายเต้ อันนี้เราตอนนั้นต้องสู้อ่ะ
บาท กูเอียงมั้ง ทำกูเอียงก็สอกรู
กูยังมีรถเต้เรายังมีรถกี่คันไหนเรากี่แต่กี่คัน
ตอนรถนี่พุ่งติงต่อปีนั่นนู้นมาจากเงือบ
ฮะ
มาจากเงือบ
ไปเง
หรือก็ติงต่อบาท
ไอ้
รถคันตาอือตาเอ้ยตา เป็นเป็นรถจุ่มตระกูลกงตะเชื่อน
เชื่อน เชื่อน เมตี
นี่ให้รถตะเชื่อน
เมนโม
มาทำไม่เต้นี่ให้รถตะเชื่อน
นี่แต่เชื่อนรู้อะแม็กเตอร์
นี่ไอ้นี่ให้ต่อ
อันนี้เมนแม็กนะเนี่ย
เต้กิโยรถโมกิโยรถโมหรือ เขา ผ่านไฟแนนซ์อ่ะ
อ่า
แล้วก็หรือก็เอาเงินสดของคนนั้นอ่ะไปไปเอาแล้วก็เอารถนี้เข้าไฟแนนซ์เพื่อจะจ่ายของคนที่เอามานี่นี่โยมอตอ
เอ้ย
บาท กิโยมอตอเดี๋ยวนะ คือแกไม่มีเงินสดไง
อ่า
แล้วแกโยแล้วแกโยคือว่าเอาเงินสดไปซื้อแล้วก็เอาแล้วก็เอาคันนี้เข้าไฟแนนซ์ให้
รถติดประมาณเที่ยวดีดิ
เที่ยวนี้ให้
ไอ้ตัวเที่ยวนี่จอดอย่างนี้นี่มันอะไรใหญ่ เอ้รถกี่เที่ยวดิ
กินนูร้อยกากินหมดเลย
ฮะ
แค่กินกี่ยาย
ยาย เออเจะแก้ได้เลย
จะลงทำไมเนอะ อ๋อเม่นตะปะมวยเต้ โอ้ยเต้ ไม่ยางแบกเต้
ยังเป็นดิ
โลน่ะ
เราก็น้องที่จะรับเพื่อได้
นี่เส้นนี้
ยังไงนะ
ครับเส้นในฝั่งขวา
แต่ปีเตอร์ไหมแต่ปี
ไปแล้วครับ ต่อไปก็
เอาเอารถพอ จะตรงนั้นเนี่ย เอ็มตายเลย
<laughs> ต่อไปก็ร็อกกี้ครับ คันนี้เป็นรถบ้านโคกใหญ่ครับรถตะเพียน ตัวนี้ก็เป็นหัวร็อกกี้ครับแต่ก่อนรถนี้เป็นยางเก้า
พอเราเป็นตัวอย่าง
น่าจะเด้งเฮ้ยเพราะว่าก้าวไปตรงมัดก็เลยรถ
นี่ไอ้กินกระเทินเลย
บาด
มันจะไปปลื้ม ยายตะเกียบ้านเราจะมาจะว่ากันเต้นนู้ ถ้าเต้นเดินข่าวเต้นอะไร
โอ้ราคาตัวพวกแม่งพวกมันบ้านใบเที่ยวเองที่เหลือมีแต่เส้น
ได้
นู่ผู้สูงอายุออกนู่
เออ
อันนี้ตังคนเองจ่ายเตอ
นี่ยายเรียกถ้าผู้สูงอายุออก ไอ้ปลาก็ไม่ไอ้ไม่ถ้าเดินครูบอกเกิดถ้าเราเดินรูร่างมาแล้วนะ รูร่างกี่ยายไม่ครูมันบ้านได้รูร่างเลย พยายามทีมันได้กล้าเลย
กี่รถปนหอย
เราก็
ทีมงานทีมงานโจอนุโน
ฮะ
ลงไพศาล
เอาจะรุนไปสั้น
มัน
อ๋อ แต่พออนุอย่างนี้เดี๋ยวก็มา ไอ้ โจนพาเนาะ โจนดาเนาะ ทำไมตัวอย่างนี้ตัวโต
โช โชลดาตัวกงสุล
ทำไม ตุนนู่นเลยนะ
กงสุลนี่นนไอ้นี่นะไอ้ สีคลอง
แต่คลอง โอ้ โอ้ตุนนู้โอ้ยรูปร่างอย่างนี้รถรถนกตุนเลยกันท่า อาปูนพูดใจเนาะ พูดกล่าวกี่ ตุนบอส
เอาไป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 กันนะ โอ้คุณต่อ คุณบ้านมันดีเว้ย ที่เราที่เรายืดตามเป็นวันเต็ม
เป็นเรื่องไป
บาท
ที่ลุงรับน้องใจตาเยอะ
แต่ต่างเลย
ใจตาน้อง โอ้ได้จำมันบัดจนแกโกงอยู่
ตัวนี้ก็เป็นแคนเตอร์ครับ ตาครับ ครับออยดัมซิ่งก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ รอติดตามคลิปตอนต่อไปกับออยดัมซิ่งครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามรับชม คลิปออยดัมซิ่งครับขอบคุณครับ